สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้นะคะตันก็หยิบเป็น Accessory นะคะ มารีวิวให้ดูกันบ้างนะคะ วันนี้ตันหยิบมาเป็นแบรนด์ Chanel นั่นเอง นี่นะคะ ก็เป็น Chanel Earring นั่นเองนะคะ คู่ที่ตันใส่อยู่เนี้ยนะคะ ก็จะเป็นไซส์ 1.6 เซนนะคะ ก็เป็นอะไรที่น่ารักแล้วก็ถ้าสังเกตดูนะคะ เขาก็จะเป็นมุก นะคะ ก็มุกครบทุกเม็ดเลย แล้วก็อะไหล่สีทองนะคะ มาพร้อมกับกล่อง ถุงกระดาษนะคะ ในกล่องเนี้ยเปิดมาด้านในเขาก็จะเป็นแบบตัวที่เอาไว้ใส่ต่างหูนะคะ ก็แล้วแต่คนจะเรียกบางคนก็จะเรียกว่าแท่นใส่ถุงใส่อะไรก็นะ ก็เราสามารถใส่ต่างหูไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็สำหรับ คู่นี้นะคะ ออกช็อปก็ราคาแพงแหละนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ เหลืออยู่ หลักพันเท่านั้นเองนะคะนี่ แต่ในนี้อาจจะมองเห็นว่าเป็นแบบเหมือนสีเงินมากกว่านะคะ ด้วยความแบบแสงเนาะ นี่ก็มุกครบเลยนะคะ detail น่ารักมากนะคะ แล้วก็ขนาดนี้ 1.6 เนี่ยตามว่ามันกำลังดีมากๆ เพราะว่าใส่แล้วก็คือสามารถมองเห็นได้อยู่นะคะแบบนี้ อย่างบางไซส์ที่เป็นแบบประมาณ 1 เซนเนี่ย แต่ว่ามันเล็กเกินไปนะคะ ก็อาจจะทำให้เวลาใส่แล้วมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ก็สำหรับน้อง Chanel Earring นะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถทัก LINE @whitebrandname นะคะ มาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ฝากอีกนิดนึงนะคะ กด follow ให้กับ Instagram ของร้าน White Brandname ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ